สบายดีตีสามป่ะลุง ตีสามยังลุกขึ้นมาไห้มาฮ้อง โอ้ มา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 
ท่านได้มาทุกคนบ่
บ่มาอีนึงมาเฮ็ดวัด
อืม
อืม
ล่าสุดตีห้าพี่น้อง
นี่
ที่หอมานั่งฟังกันไห้
แต่เส้นกิโลพาลูกฝากมานะ
อืม
ตายตายอยู่กับมือ เก็บแต่ก็สามสิบสี่สิบ
อืม
สิหลับ ตื่นมาฟังหมู่ไห้ก็เป็นบัดนี้
นอนเป็นก้อยอยู่นอนลงไหว
หือ
ไว้ ไว้
หมู่ไห้ปันหัว หมู่ไห้ตัวปันหัว
ใส่
หมู่ไห้ตัวปันหัว โอ้ย มักจืดใหญ่ มักจืดใหญ่
ปัดหมู่หัวตัวไหนอ่ะอืม
หมู่จืดเลย
อืมเด็กมันเนี่ยนะ
อืม อืม มื้อใดสินอน มื้อใดสินอน อยากนอนเด้
ลูกก้อนแม่จะหนึ่ง
มีบุญ
มื้อใดสินอน
ต้มข้าวน้ำเต้าหู้ขนมอึ่งข้าวจีหวานบ่ เต้าหู้วันฮ้อนต้มข้าว เต้าหู้เนาะ
อืม
มีบุญ
อืม อืม อยากหยัง อยากหยัง
ต้มข้าว
อยากหยัง
ต้มข้าวฮ้อน
อืม น้ำอยากหยังลูก
ต้มข้าวเต้าหู้ขนมอึ่งข้าวจีหวาน เอายังบ่
อยากบ่ น้องหล้าอยากบ่ลูก อืม ป๊าด น้ำหมอกเย็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเช้าแม่ลิงย่างลงมาข้างล่าง โอ้ย ว่าสิไปหาเปลี่ยนอาบน้ำมาบ่ได้เด้อนี่ น้ำหมอกเย็นอะลีอะลอ ขนาดย่างลงมายังได้ อั่น เอาผ้าแพรงุมหัวไว้เลย โอ้ย จะแม่นเย็น หากอยู่ในห้องนำ ไคแต่มันนั่น อ้าว มันบ่ มันบ่หนาว มันร้อน กลางวันนี่สิร้อน โอ้ย ย่างออกมาทางนอก บรรยากาศยามเช้าเช้า โอ้ย เย็น บ่อยากสิเว้าโลด สิออกมา อั่น ขยับรถก่อนพี่น้อง แม่ลิงจอดรถไว้ในนี้ สิขยับไปไว้หม้องเก่า เพราะว่าบ่ทันมีรถตอนเช้า โอ้ย เย็นเย็นเย็น เสียงนกเสียงหนู โอ้ แล้วสิขยับไปไว้หั้น หลับแล้ว หลับซ้ำเช้า หาก็สิได้หลับป่ะลุงเอ้ย หาก็สิได้หลับ เสียงอึกกระทึกอยู่ พอสิ บ่พอสิได้นอน อันนี้สิเป็นแม่น้ำของค่ะ แม่น้ำของนั่นเป็นประเทศไทย เป็นฝั่งไทยมุกดาหาร เลี้ยวไปเห็นอั่นเจดีย์พระธาตุ เจดีย์จำลองอั่นพระธาตุพนม เลี้ยวไปจื่อแหน่บ่แหน่นะพี่น้อง จักตึกใดเป็นตึกใด ตึกระหว่างตึกใหญ่สองตึกนี่จักตึกใด <laughs> จักตึกหยังบัดนี้ ตึกโรงบาลบ่หรือตึกหยัง หรือโรงแรม อันนี้น่าจะเป็นโรงบาลหลวง <laughs> เพราะว่าแม่ แม่ลิงคิดว่าเดะ เพราะว่ามันใกล้กับอั่นเจดีย์นครพระธาตุพนมนี่ อยู่สะหวันนะเขต อากาศดียามเช้า สบายดียามเช้าเด้อ มีบุญนะก็ได้นอน มันก็ได้หลับ ได้ใส่ยาไปอีกสองเข็ม ใส่ยาไปอีกสองเข็ม อากาศเย็นเย็นดีดี อันนี้อยู่ชั้นสองพี่น้อง อันนี้อยู่ชั้นสอง ถึกบันหลับแล้วพี่น้อง ถึกบันหลับหลับสอดสอด เพิ่นบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ เพิ่นมานอนตอนเช้า ไอ้ลิงเฮ็ดหยัง ไอ้ลิงกินข้าว ไอ้ลิงกินข้าวหรือสากข้าว หืม กินดีๆในท่อน ถึกบันหลับแล้ว อีแม่ก็อยากนอนเด้ เมื่อคืนเนี่ยบ่ได้นอน เมื่อคืนเนี่ยบ่ได้นอน บ่แม่นเย็นแล้วบ่ฮะ ไปแหละ ยุงกลางเว็นแล้วมียุง
แม่นั้นรับกวางกับแม่กับน้องบอก
อย่าปากน้องนอนนะ ตื่นแล้วเด้ มานั่งเว้านี่ ไอ้ลิงนี่ ตื่นแล้ว กำลังว่าสิไปนอน เจ้าก็ตื่น มีบุญเอ้ย อืม อิหยังลูก กำลังว่าสิไปนอน เจ้าก็ตื่น โอ้ย บ่ได้นอนดอกคันแนวนี้ หากะสิได้หลับช่วงเช้าพี่น้อง โอ้ย ทั้งหลับทั้งขยก ทั้งตกใจ ทั้งเบะไห้ ทั้งหลับทั้งขยกทั้งเบะ จักหน่อยไห้ จักหน่อยไห้อยู่ ปกให้หลายก็ร้อน หน่อยหนึ่งก็เบะ หน่อยหนึ่งก็เบะ โอ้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  เซาไวๆเด้อลูกเด้อ เซาไวๆเด้อ ไห้จนขี้ซบแห้งแล้วพู้น ไห้ตื่นมาแล้วก็ไห้ บ่ได้นอน ได้ยินเสียงดังหน่อยหนึ่งแล้วก็ตื่น
มา ได้มาจ้ะ แอปเปิ้ล
ต้องนอนจับมือ ซั้นน่ะขยกตื่น ขยกตื่น มีบุญเอ้ย มีบุญเอ้ย มื้อเช้านี้ก็ถูกไปสองเข็ม ใส่ยาไปสองเข็มแล้ว เมื่อคืนนี้ก็มีไข้ขึ้น ไข้ขึ้นเอายาให้กินไข้ลด โธ่น้ำตา น้ำตาย้อย แดดสิบ่ส่องบ่ลูกนอนอยู่นี่หึ สวยมาแดดส่องเลยนี่ ก็สิไปนอนไกลเตียงตอนนั้นนอนบ่ได้ เจ้าฮ้องขึ้นแล้วก็ตื่น ฮ้องขึ้นแล้วก็ตื่น หน้าใหญ่เอ้ย หน้าใน หน้าในเอ้ย แน่น้ำตามาแม่เช็ดน้ำตาให้มา แม่เช็ดน้ำตาให้หลามา พู้นกำมือหมู่ กำมือหมู่ไว้ ตกใจ สงสัยตกใจถูกแทงเข็ม นี่ก็ถูกแทงไป ถูกแทงไปบ่ลูก หึ บักหลาถูกแทงจักเข็ม ไคแต่ว่าใหญ่แล้วหาเส้นเลือดง่าย บ่คือตอนยังน้อย ยังน้อยหาเส้นเลือดยากยาก ท่านหมอเพิ่นยังยอม นี่หาเส้นเลือดง่ายแน่ เบิ่ง กำเต็มจะเมา กำเต็มจะเมา อืม นอนซะเด้อลูกเด้อ นอนซะเด้อ หลานอนซะเด้อ หลานอนซะเด้อ สีสวยๆมาก็เริ่มมีแดดเริ่มร้อน ยามมื้อเช้าหนาวหนาว มื้อเช้านี่แม่ลิงลงไป ลงไปขยับรถพอดีเห็นพระมาบิณฑบาต สี่องค์ มักนอน มักให้จับมือจั่งซี้ นอนแล้วให้จับมือหอมแก้ม คันหอมแก้มน่ะบ่ตื่น ไห้ก็เซา คันหอมแก้มเพิ่น คันบ่หอมแล้วไห้แล้วตื่น ไห้แล้วก็ตื่นบ่ลูก เซาไวถอน อยากเมือเด้ คิดฮอดนาเด้ คิดฮอดเรือนเด้ คิดฮอดเรือนเด้ หมักถั่วหมักแตงอีแม่น่ะ กำลังงาม บ่ทันได้รดน้ำแล้วนี่ เซาไวไวเด้อลูกเด้อ เซาไวไวเด้อ จั่งเมือเด้อ คุณยายก็เป็นห่วงอยู่ แม่ตู้ก็เป็นห่วง ป้าลุงก็เป็นห่วง ขอบใจเด้อป้าลุง ขอบคุณครับ เอ้ย เซาไวไวเถาะ อย่าอยู่เหิงได บ่ได้ม่วนเดะอยู่โรงหมอน่ะลูก เมืออยู่เรือนเรามันจั่งม่วน เมือเบิ่งหนังเนาะ เบิ่งหนัง เบิ่งหนังเนาะ เบิ่งหนังโทรทัศน์ใหญ่เนาะ เบิ่งโทรทัศน์ใหญ่เนาะ เออ มานี่ก็ยาวแล้วสิขอ นอนก่อนเด้อป้าลุง บักหล้าพักผ่อนก่อนเด้อ เมื่อคืนนี้บักหล้าบ่ได้นอน ไปแล้วป้าลุงสบายดี